หวานป่าใส่ตัว โอ้ ลูกน้องยายมอนกับท่าแล้วนะ สวัสดีเจ้าอยู่กับแพห้าบานาเจ้าเนาะช่วงนี้บ่ได้พาพี่น้องไปไหนนะ มาเจอหน่อไม้จ้ะพี่น้องอยากกินแกงปะ มาตัวแพงเอาหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ จะเอาแกงกินตอนล้ำๆเจ้านี่ขนงแพง ให้เห็นนี่สองแหนงเจ้าเนี่ยสองหน่อเนาะเนี่ยหน่อหนึ่งได้เห็นหน่ออยู่นี่เจ้า โอ้ยเดี๋ยวก่อน ตั้งรักกันแล้วมันจะมื่น โอ้หน่อนี่ อุ้ยพอละ งามงามนะเจ้า นี่นี่หนอเจ้า สวยมาก งามเลยเนาะ คะแนนแล้วเนาะ คะแนนก็กินล้ำแล้วเจ้าเนี่ย เอากินหนอเนาะ สวย กลางก่อเลยเนาะ อืม ไม่ได้กระไป อุ้ยบนไหน บน โลนึง นี่เจ้าผลงาน เอาหน่อ มีแต่หน่องามเนาะเนี่ยมา มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพงจะมาฝานแล้วก็จะต้มนะเตรียมแกงเจ้านี่ โอ้ยอ่อน อ่อนมาก สวยๆเลย อ่อนนะเจ้านี่นะตรงนี้ก็อ่อน หน่อนึง
ปี้จะแกงใส่หยังน่ะ
แกงยัง
แกงนอ
แกงนอใส่หยังเอ๋กระตักในสวนเขาเนาะ เสียดายหนอนี่ <laughs> มันอยู่กลางกลางกอ ได้แก่ได้แก่ยอดมาเหีย อืม เอาเห็นนอเดียว <laughs> นี่ก็หม้อใหญ่ขนาดแล้วนะนี่นะ
กินตึงกินตึงหมดละ
เออนะ หาหมอกิน อิ่มไปง่ายด้วย สับ สวยๆเลยนะ ฝานกันเจ้า เนาะ ฝานแบบนี้ดีกว่าเนาะ อืม หน่อมันอ่อนไปไหนวะเนาะ หาอะไร หวานป่าใส่ตัว จะลำ เจ้าเนาะต้มเรียบร้อยแล้วเจ้าหน่อไม้เขา นี่ตอนนี้เพชรต้มมาจนจืดนะเจ้าเนาะบกขมเจ้าวันนี้จะแกงใส่เป็นผักในสวนเขาเนาะแล้วก็ใส่ปลาทูเค็มเจ้านี่ น้ำยานางพริกนะเจ้าพริกกระเทียมหอมแดงนี่จีเรียบร้อยเจ้า น้ำยานาง เติมน้ำหน่อยเจ้า เหมือนจะน้ำน้อยนะเจ้ามันเพิ่มสักหน่อย ใส่ฟักอ่อนนะเจ้าเนาะนี่มาซุกจ้าหน่อย ของอยู่ในสวนเขาปลาทูเค็มเจ้าได้แพงจะแล่เป็นสองส่วนนะเจ้าเนาะส่วนนี้จะเป็นส่วนเนื้อ นี่ ซับมันจะแล้วร่ำแล้วส่วนนี้เดี๋ยวแพงจะซับเอาน้ำมัน อ่ะเอาปลาทูนี่ใส่ไปตอนใส่ก่อน เอาน้ำมันด้วย ค่ะติดอันนี้มันติดจอนนะติดปากนี่เจ้า รสดีหน่อยนึงเจ้า ใส่บ่ต้องหลาย บางคนบ่ใส่ปลาทูเค็มแล้วบ่ใส่ปลาร้าก็ได้แต่ให้จะใส่ปลาร้าหน่อย ถ้าเค็มแล้วเดี๋ยวก็เติมน้ำมันเนาะ เนี่ยขอชิมสักหน่อยนะเจ้า อืม ขอเกลือสักหน่อย แต่เริ่มหอมแล้วเจ้า หอมปลาร้าแล้วหอมปลาทูเค็มค่ะแบบนี้ ได้ตีละเจ้าเนาะตอนนี้อันฟักอ่อนเขาก็สุกแล้วนะเจ้านี่ไป เหลือนี่ขั้นตอนสุดท้ายเขาใส่ผักเลยเจ้าด้วยผักทั้งหลายนะเจ้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นดอกฟักนะเจ้าอันนี้ก็อันนี้จะเป็นผักชีฝรั่งหรือผักปอมเปอร์เจ้าเปียกผักหวานแล้วก็ชะอมเนาะผักเขาไปอันนี้ใส่เลยเจ้า นี่ลงไปก่อนพอสดชื่น คน ตามด้วยผักทั้งหลายเลย ปอมเปอร์ ผักหวานให้ใส่ทั้งยอดเลยนะเจ้า เรียบร้อยเจ้าอุ้ยหอมกินผักละเจ้านี่ไผ่อยู่ใกล้เจ้ากินข้าวตอนก็แพงนะเจ้าเนาะแกงนอเนี่ยเนาะ โอ้ยสุดๆนี่ ยอดฟักอ่อนๆ โอ้ สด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 หอมจ้อยๆเลยเจ้า อืม อ่าเจ้าเนาะผู้โชคไล่เจ้านี่ <laughs> อย่ามาลองชิมพอละเจ้าเป็นจะได้พ่อง ไหน แกงนอมสูตรแพงสูตรเดมอน ถ่ายทอดมาเหมือนตัวเก่ายากกว่า <laughs>
อืม เนาะ
มีผักกุยาแล้วก็ผักหอมแย่ด้วยนะเจ้า
คนได้ทำกินก่อนเปิ้น
กิน กินกับข้าวเหนียวเนาะเนี่ย
กินก่อนเปิ้น อืมเนาะ เนาะ
ลูกน้องยายมอนกับท่าแล้วนะ
อืม
<laughs> เป็นไงรอรอขนาดเลย
เนาะ
ตอนนี้แต่ละคนยังครบนะเจ้าเนาะยากการอยู่
อืม
<laughs> อะไรนะเจ้าเนาะเนี่ยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวฝากคลิปไปเพียงตัวอีก่อนนะเจ้าเนาะ
เนาะ
อ่าขอบคุณทุกการรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า
อื ม
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
เจ้าหวัดดีเจ้ามึงก็เจ็บอืม
บรรยากาศบ้านสวนอาจจะวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะเจ้า
เนาะขนาดเลย คนแก่ไม่ได้กิน อืม
หน่อมันสดเนาะ
อืม หม้อหม้อเจ้ามา